ง่ายๆเขาใช้เพลงจังหวะลาตินอย่างเดียว
อ๋อเพลงลาตินแล้วเราจะเริ่มกันเลยไหม
เริ่มเริ่มเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ ได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคสะบัดมือมาสะบัดมือขวาต่อไป reset หนึ่งสองสามสี่ one two three four ภาษาจีนด้วยนะครับ一二三四ห้าหน้าลู่เส้นเล่น
Five three 一二三四ห้า เจ็ด ไอ้ไอ้ขอหมอลำไม่มีหมอลำ
ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้แต่หลังจาก warm up เขาก็เริ่มเพลงเลยเอ่อมีสองสองจังหวะนะวันนี้มีซาลซ่าก่อนนะใช่ค่ะคุณมาชา
เอ่อถ้าถ้าครูมาชาเราดูอย่างเดียวได้ไหม
So <clears throat> we start with easy step, very easy. I go one, two,
One
three, four. Left, right. Now hips. One, two, three,
What?
four. <laughs>
Vámonos toda la noche que esta aventura comience.
ต้องบิดเอวยืดนิดนึงใช่
เพื่อนยาวเลยลุยลุยคุณลุยเดี่ยวแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้เยอะไปป่ะ
เยอะไป
หมุนหมุนไปข้างข้างหน้าหรือข้างหลัง
Four.
หมุนข้างหน้า
ขึ้นอย่างนี้ฮะ
Yeah.
แล้วก็ออมไป
Okay.
เออหมุนข้างหลัง
ข้างหลังใช่ไหม ครับ
Ooh, this way.
จะไปข้างหลังใช่
Yes.
อ๋อมันต้องไปให้สุดแล้ว
One. ใช
ใช
กลับให้สุด
่
่
เออไม่บอกข้างนาน
โอ้ย
Very good.
เดินทั้งวัน
อ่าดี
<laughs> Single, single, double.
เออ
Good.
อันนี้คือผมเป็นแล้วเหรอ
เป็นแล้ว
เฮ้ยมอบเหรียญเลย
ง่ายมา
มอบเหรียญเลยมอบเหรียญเลยเป็นแล้ว
ก
เด็ก
Next one will be very easy. We just go forward. One, two, three, four.
โอ้ย ไทยซูเปอร์โมเดล
One, two, three, four.
ต้องตกเป็นของของเราแล้ววันนี้
Then one, two, three, mini hand.
One, two.
นี่นะ
Okay, come back. Two, three, four.
Me pego y te vas motivando. Tu cuerpo lo tienes sudando y lo tengo subiendo.
เปิดเพลงร้อง
And last one.
Okay.
ได้ใช่ไหม
One, one,
One, one, slow.
one, slow. One,
One, one.
one, slow. Good.
พร้อมเลยยังพร้อมเลยยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมพร้อม
<laughs>
Fighting fighting.
Again, up, one. We go to the left. One, two, double. Good. One, two, turn.
Two,
สอง
Very good.
หนึ่งเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
One, two, turn.
one.
Yes.
เลย
One, two.
ท่าเมื่อกี้
We go forward.
สอง
Yes, we go. Come on.
เฮ้
Come back. Good. Come one more time.
เลย
Up. One, two, slow. One, two, slow.
เฮ้ย
<laughs> One, two.
เดินท่าเร็ว
One, two, slow.
เอ้า
หลัง
หลัง
หน้า
หน้า
หลังโอเคดีมากเลย
เอ้ ย very good
เฮ้ย
good good good
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหดีมาก
เอา
no no no
กำลังนะ
no no นี่เพิ่งท่าแรก